เอ้ยมีเสียงวิ่งตามมีเสียงวิ่งตาม เฮ้ยเฮ้ย เฮีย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 ไปไหนอะเอาทางตันทุกคน เฮ้ยเดี๋ยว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  เชี่ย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  ก็กราบสวัสดีแทบเท้าทุกๆท่านเลยนะครับตอนนี้คนก็อยู่ในเกมที่มีชื่อว่าเกม Poppy Playtime นะครับทุกคนครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาเกมกันเลยนะครับว่าเกมเป็นยังไงนะครับ
You are about to see
สวัสดีครับ พลอย ชื่อจอนเดอร์มันนี่คอยกับ
the most incredible doll
สิมาเรายังให้ฟัง
ever invented.
ว้าวโฮโห welcome welcome จอน โอ้โห เอาวะทุกคนครับ เรามาดูกันว่าจอนจะออกมาตอนไหนนะฮะโอเคครับตอนแรกอ๋อมีกด โอเค เราสามารถกด ESC นะฮะไปตั้งค่าอะไรก็ว่ากันไปนะฮะตอนนี้ก็เหมือนมีเสียงอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะโอเคเราถอยหลังกลับไปก่อน กดชิปคือวิ่งเร็วนะฮะ โอ้โหมีตัวอะไรตรงนี้ด้วยตุ๊กตานะฮะซึ่งตุ๊กตาตัวนี้นะฮะมีครึ่งตัวนะฮะทุกคนครับเราสามารถเก็บได้ไหมไม่ได้นะฮะโอเคกด E เพื่อกด น่าจะเป็นปริศนานะฮะทุกคนครับ เราต้องหาปริศนานะครับเพื่อไขประตูนะฮะ มีวิดีโออะไรตรงนี้สักอย่างหนึ่งนะฮะใช้ได้หรือเปล่าไม่ได้นะฮะ ปั๊บปึ๊บปั๊บมีเสียงเหมือนแบบว่าอะไรวิ่ง ใส่ผมเจอต้นตอเสียงแล้วฮะ เป็นเสียงของรถไฟนะฮะดูกันว่าเราสามารถเก็บอะไรได้บ้างนะครับในนี้นะฮะ อ๋อผมรู้ละ มันน่าจะเป็นปริศนาให้เปิดประตูนะครับดูจากสีนะฮะจะเป็นสีเขียวชมพูเหลืองแดงเขียว ชมพูเหลืองแดงนะเดี๋ยวเราลองไปเปิดดูว่ามันจะได้หรือเปล่านะฮะ เฮ้บไม่มี เขียวชมพู เอา ฮะเขียวชมพู เหลืองแดง easy นะฮะ โอเคอันนี้ก็จะมีแผ่นเสียงสีฟ้านะครับโอเคใส่ไป เฮ้ย ตรงนี้ยังเปิดไม่ได้นะฮะ แก๊ปแพ็กนะครับเป็นเครื่องเล่นนะฮะของเล่นนั่นเอง อ๋อมันจะมีอยู่2มือนะครับทุกคนครับ ทั้ง2มือก็แบบว่าสามารถแบบว่าดึงได้ด้วยนะฮะทุกคนครับดึงแบบระยะไกลนะ ฮะ โอเค thank you playtime compilation โอเค โอเคมันเปิดแล้วฮะอ๋อเราต้องดูเหมือนวิดีโอให้จบด้วย มากด E ไปโอเคฮะเราได้เป็นสีมือหนึ่งมาละ โอเค ผมรู้สึกว่ามันต้องมีมือหนึ่งเนาะ อือฮึ แล้วจอนนายจะออกมาตอนไหนเนี่ยจอน เฮ้ยเห็นอะไรแวบๆนั่นไงชัดเจนเอ้าเดี๋ยวดิคนละอัน มา เชดเอาว่ะ เสียงมาแล้วว่ะเสียงมาแล้วว่ะอู้จอนอยู่นี่นี่เองจอนนายมาอยู่ตรงนี้จอนฮะ ฮะ โอเคเอาวะถือป้ายแดะ ยิ้มให้เราด้วย อ่ะตรงนี้มี โอเคพังไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะมีเสียงกุญแจแถวนี้ ไหนหน้าห้องไหนเข้าได้บ้าง วู้ฮู้ ตกใจ อันนี้ต้องมีเหมือนจะมีต้องมี2มือนะฮะ เราสามารถเข้าไปได้แต่นี้เราขาดมือหนึ่งเนาะ เฮ้ยเฮ้ยนั่นไงเอ้ยนายเอามาใส่ตอนไหนเนี่ยโอเคเราได้กุญแจมาแล้วนะฮะ เปิดห้องนี้โอเค จ๊ะเอ๋ อันนี้เหมือนจะเป็น ห้องสตาฟนะครับคนนอกรู้สึกว่าจะห้ามเข้านะครับทุกคนครับโอเค เราต้องหาสายไฟหรือเปล่านะ เหมือนมีเสาตรงนี้ กดได้ไหม ไม่ได้นะฮะ เราเจอแล้วนะฮะเกมนี้รู้สึกว่าเราจะมีเหมือน จะเรียกว่าสปอย เนาะ โอเค เราได้สายมาละ โอเคตรงนี้ โอเคอยู่ไหนอีก โอเค ตอนนี้ไฟก็ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เฮ้ย โอเค ต่อฮะอ้าวจอนหายนะฮะทุกคน โอเคประตูไหนวะ ประตูนี้ปะ ซึ่งจะเป็นประตูนี้หรือเปล่าวะ ใช่ปะประตูนี้ปะ ไม่ใช่ประตูนี้นะ ประตูไหนวะประตูไหนวะประตูไหนวะ โอเคประตูนี้ฮะ โอเค ฮึบ เฮ้ย เฮ้ยทุกคนครับผมจะเจอหรือเปล่าวันที่ผมเข้าไปเนี่ย จ๊ะเอ๋อ้าวจอน สวัสดีเอ้ยเฮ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 ้ยท่อแก๊สรั่วซ่อมบ้างนะเฮ้ย เอาว่ะเอาว่ะ จะกลัวมันจะคันมันจะแค่ไหนวะเฮ้ย อ่ะเรามีเหมือนเป็นกล่องวิดีโออะไรสักอย่างหนึ่งตรงนี้นะฮะซึ่งเราต้องเหมือนต้องหาวิดีโอสีส้มนะ โอเค ข้างล่างไม่น่ามีอะไรนะฮะเปิดได้ไหมไม่ได้นะฮะ อ่ะ อ๋อโอเค เราหยิบมาแล้วก็ใส่ตรงนี้โอเค ต่อไปเราต้องหาสีแดงนะฮะสีเหลืองสีฟ้า อ่ะผมเจอสีเขียวละ เอาหยิบไม่ได้ทุกคน โอเคได้ละ เอ้านี่เจอละเจอละ เอาหยิบไม่ได้ทุกคน เฮ้ยใครผมหยิบไม่ได้วะ หรือว่ามันต้องไปใส่ทีละสีวะ เอานี่ไงโอเค ต่อไปเหลือสีอะไร หาแป๊บ เราเหลือสีอะไรวะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะบนชั้นมีหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยแวบแวบแวบมันเห็นสีแดงแวบแวบเมื่อกี้ โอเคเห็นละเห็นละเห็นละ ไหนนะน่าจะหลังนี้โอเค โอเคครับ แล้วผมจะขึ้นไปยังไงวะเนี่ย อ่ะผมเจอละ โอเคดึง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  โอเคครับตอนนี้เราได้สีมาครบแล้วนะ สีแดงสีเหลืองสีเขียวโอเค อ๋อรู้สึกว่าจะเป็น มืออีกข้างหนึ่งของเรานะครับซึ่งเป็นมือที่เป็นสีแดงเนาะ มา เชด โอเค เราก็ทาบไปซะ ทาบ เอา ไม่ถึงว่ะทุกคน โอเค วู้ มาโอเคนี่ก็มุดลงไป เฮ้ยจะไม่มีอะไรตามมาใช่ไหมโอ้โห ทางเข้า วู้ ห้ามคนเข้าด้วย อันนี้คืออะไรวะเดี๋ยวนะ หยิบไม่ได้ด้วย หยิบไม่ได้ด้วย อันนี้ขึ้นได้ปะ ขึ้นไม่ได้ด้วย จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ เฮ้ยตกใจโอเค ยังไง ขึ้นได้ไหม แล้วผมต้องขึ้นยังไงวะ เอ้า เดี๋ยวนะ เอาไปต้องไปเชื่อมไม่ใช่หรอเอาชิบหายละเดี๋ยว โอเคมันสามารถ อันนี้ได้ โอเค แล้ว ยังไง นี่ปะโอเคติด โอเค easy มากๆครับ วู้ฮู้จะโผล่มาตอนไหนวะจอน เฮ้ยจอน เฮ้ยผมกลัวว่ะ เฮีย ผมกลัวมันวิ่งตามมามันจะมีปะวู้ฮู้ เดี๋ยวนะ มันเป็นสัญญาณแบบว่า แจ้งเตือนนะฮะ โอเค รู้สึกว่าห้องนี้จะเป็นเหมือนห้องแบบผลิตตุ๊กตานะฮะ กดได้ไหม เหมือนมันไม่มีพลังงานนะทุกคนนะเราต้องเดี๋ยว โอเค บันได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  โอเค อันนี้เป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง อ่ะดึง โอเค น่าจะต้องกดตัวนี้นะครับ โอเคแล้วยังไงต่อ ยังไงดึง โอเคแล้วปล่อยแล้วยังไงต่อวะทุกคน ยังไงอะ ยังไงอะ อ๋อผมรู้ละ เดี๋ยวนะ เดินมาตรงนี้ใช่ปะ โอเค แล้วก็เหมือนเสียบตรงนี้ เอาไม่ได้ทุกคน เดี๋ยวนะ ผมงง ไม่ใช่ว่ะ เหมือนมันต้องให้เชื่อมมาตรงนี้ก่อนถูกไหม โอเค วนกลับไป เฮ้ยไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวนะ โอ้โหตกว่ะ โอ้โหหน้ามืดหน้ามืดหน้ามืด เอาใหม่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  แม่งจอนแม่งเล่นกูล่าชิบหาย มา โอเค ต่อไปแล้วน่าจะต้องดึงไอ้นี้มาก่อน โอเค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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ my gosh มาเอาใหม่เอาใหม่ ฮ่า ฮ่ากว่าจะได้เนาะ แม่งท้อว่ะ โอเค เราจะผ่านแต่ละจุดไปให้ได้ครับทุกคนครับ โดดแม่งเลย ไม่ไหวละ โอเค เอ้า โอ้ โหแม่งตกใจหมดเลย อ๋อทุกคนครับมันต้องกดตัว E ฮะ เอาละครับตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนในการผลิตตุ๊กตาแล้วนะฮะทุกคนครับ มาละมาละมาละ โอเค โอเคมาตุ๊กตามาละตุ๊กตามาละ เชทุกคนครับ ตุ๊กตาเรามาแล้วครับตอนนี้ คุยอะไรจะเสร็จ เปิดดิ เอา อ๋อคือเอาตุ๊กตามาวางไว้ตรงนี้นะฮะเราก็วางตุ๊กตา โอเค โอเค ประตูต่อไปเปิดแล้ว วู้ฮู้ เย้ เฮ้ยเชี่ย เชี่ยอุ้ยยิบสกูเฮ้ยเชี่ยยิบสกูใหญ่เลย เชี่ยเชี่ยเชี่ยออกได้ไหมเนี่ยเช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 ี่ยไปไหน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  เฮ้ยมันไม่ตามมาทุกคนมันไม่ตามมา เฮ้ยมันจะดักกูดิเฮ้ยทุกคนทุกคนเฮ้ย เฮ้ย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 ลงลงลงยังไงต่อยังไงต่อ เฮ้ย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  เฮ้ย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 ไปไหนอะเอาทางตันทุกคน เฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยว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  เชี่ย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  มาครับทุกคนครับ บอกเลยว่ารอบนี้นี่ผมไม่พลาดแน่นอน ไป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  ซ้าย ขวา เฮ้ยเชี่ย เฮ้ยดักมีแม่งมีดักหน้าด้วยวะเฮ้ยเอ้ยเฮ้ย ขอซ้าย ลงไปข้างล่าง โอเค โอ้เฮียตามมาติดๆเลยว่ะ ยังไงยังไง เฮ้ย เอาใหม่ครับทุกคน มา เอเคมียิ้มใส่ด้วย ตามมา ไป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  วิ่ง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 ซ้าย ขวาเอ้ยมีเสียงวิ่งตามมีเสียงวิ่งตาม เฮ้ยเฮ้ย เชี่ย เชี่ยเชี่ยเชี่ย ไปไปซ้าย โอเคเราจะตั้งสติข้างหน้านะครับ อย่ามองกลับหลังอย่ามองหลัง โอเคโอเคฝั่งนี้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 โอเคโอเค เฮ้ยรีบไปดิเฮ้ยตามมาดิติดเลย เฮ้ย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 ไม่แวะไม่แวะ อย่าแวะอย่าแวะไม่ต้องมองหลังเดินไปเฮ้ยก้มเฮิบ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 ไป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 เฮิบโอ้ยติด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 เฮิบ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 โอ้ยเฮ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 ้ยเปิดดิเปิดเปิดเปิด เฮิบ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  ไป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 เอ้ยเฮ้ยวิ่งดิวิ่งดิวิ่ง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  เฮ้ย เฮ้ยรอดแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดึง สวย อี สุดท้ายเจ้าก็แพ้ฉันสินะ แล้วยังไงต่อวะทุกคน เดินต่อไปเดินต่อไป โอ้ชิวเกิน ว้าวเฮ้ยแม่งเหมือนแบบแม่งคนละเกมเลยว่ะตอนเนี้ย มันตายแล้วใช่ไหม เอาว่ะมีเสียงเหมือนแบบมีเสียงเพลงอะไรสักอย่างหนึ่ง เฮ้ยมีประตูตรงนี้ด้วย เชี่ย ยังไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
You opened my case.
โอเคครับทุกคนครับก็ถ้าชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับตอนนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ